ส่องโลกอันซีน ชุด ถิ่นสูงลาวใต้ ตอน ตาดนกมูบ บริเวณลานหิน ซึ่งชาวบ้านหนองหลวงเมืองปากซ่องตั้งชื่อว่าลานนางฟ้า หากได้มีการส่งเสริมเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างถูกต้อง พื้นที่นี้น่าจะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่น่าสนใจ สำหรับการเดินทางมาชมน้ำตกใหญ่ ตาดหนองหลวง หรืออีกในหนึ่ง คือสิ่งที่ชาวเมืองปากซ่องเรียกมันว่า ตาดนกมูบ ตาดหนองหลวงหรือตาดนกมูบ เป็นน้ำตกขนาดกลางหนึ่งในหลายร้อยสายที่เกิดจากลำน้ำสาขาซึ่งไหลมาจากยอดภูดินทางทิศตะวันตก มาบรรจบกับลำน้ำย่อยที่บ้านจำปีน้อย จนทำให้ธารน้ำสองสายกลายเป็นน้ำเซหรือธารน้ำขนาดใหญ่ขึ้น และเมื่อสายเซทั้งสายไหลลงสู่พื้นที่ต่ำ ตรงขอบผาแห่งที่ราบสูงโบโลเวนณจุดหนึ่งจุดใดก็ตาม สิ่งที่ปรากฏแก่สายตานั้นจะถูกเรียกชื่อต่อมาในภาษาถิ่นลาวว่า ตาดหรือน้ำตกต่อไป การพัฒนาตัวของสายน้ำทำให้นึกถึงการพึ่งพาของพืชพันธุ์ไม้ป่าที่บ้านหนองหลวง ซึ่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำมีความชื้นเกิดขึ้นสูงอยู่ตลอดวัน กาลเวลาได้ทำให้แผ่นหินเกิดการพังทลาย ทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่กลายเป็นหุบเหว ซึ่งเกิดจากการกัดเซาะของกระแสน้ำในธรรมชาติ การปรากฏตัวของป่าดิบเขา มักเกิดควบคู่ไปกับแนวหมอกน้ำค้างอยู่เสมอเช่นกัน ปรากฏการณ์นี้ส่วนมากจะเกิดขึ้นบนระดับความสูงมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย เมตร แต่บนที่ลาดเชิงเขาบนความสูง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เมตร เราก็สามารถพบเห็นระบบการดำรงอยู่ในสังคมของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว ที่แพร่ขยายในพื้นที่ได้อย่างน่าตื่นตา ไลเคนเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว มันไม่ใช่พืชและไม่ใช่เห็ดรา แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดมาจากการอยู่ร่วมกันของสาหร่ายและราบางชนิด เช่นเดียวกับมอสที่เกิดขึ้นอยู่อย่างหนาแน่นบนแผ่นหิน มันห่อหุ้มแผ่นหินจากสภาพเปล่าเปลือยปราศจากดิน และคอยดูดซับความชุ่มชื้นอยู่ตลอดวัน จนทำให้ความหยาบกระด้างถูกกลืนหายด้วยผืนพรมหนาของเส้นใยเขียวมรกต จนมีลักษณะคล้ายการจัดแต่งพื้นที่เป็นสวนหิน เพื่อแสดงให้เห็นรูปแบบของสังคมพืชกึ่งอัลไพน์ และอัลไพน์ให้เราได้ชื่นชมทริปใหม่จากรายการส่องโลกอันซีนกับไฮลักซ์วีโก้ เราได้นำท่านผู้ชมเดินทางมาทำความรู้จักกับดินแดนภาคใต้ ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เพื่อนำท่านผู้ชมให้ได้มาพบเห็นภาพโดยรวมของความมั่งคั่งที่มีอยู่ในธรรมชาติ โปรดติดตามชม บันทึกการเดินทางบนถนนหมายเลขสิบหก เส้นทางสายใหม่ของการท่องเที่ยวผจญไพร บนดินแดนลาวใต้ในช่วงต่อไปทรัพยากรธรรมชาติคือต้นทุนการพัฒนาประเทศลาวในยุคปัจจุบัน ด้วยความสมบูรณ์ของป่าไม้และภูเขา ได้เพิ่มคุณค่าทางเศรษฐกิจแก่ประเทศนี้ขึ้นอย่างมหาศาล สัปดาห์ที่แล้วรายการส่องโลก ได้นำท่านมารู้จักถนนหมายเลข สิบหก อี ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งได้นำทีมงานเดินทางมาถึงเขตป่าดิบเขา ในพื้นที่บ้านหนองหลวงเมืองปากซ่อง แขวงจำปาสัก บ้านหนองหลวงเป็นชุมชนบ้านป่า ตั้งอยู่ในเขตที่ราบสูงโบโลเวน ซึ่งอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลกว่า หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด เมตร เป็นที่ค้นพบปรากฏการณ์ธรรมชาติของสวนกล้วยไม้บนลานหินขนาดใหญ่สองแห่ง ซึ่งชาวบ้านหนองหลวงเรียกชื่อว่าลานนางฟ้าและทางเดินเทวดา ลานนางฟ้า คือบริเวณที่มอสและไลเคนเกิดขึ้นปกคลุมแผ่นหินใหญ่ไว้ ส่วนทางเดินที่เปลือยเปล่านั้นชาวบ้านตั้งชื่อไว้ว่าทางเดินเทวดา เป็นแผ่นหินเปล่าเปลือยมีความยาวตลอดเส้นทางเดินเท้าประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตร ทางเดินเทวดา คือเส้นทางเดินเท้าบนที่ราบ ที่ปรากฏอยู่บนจุดสูงสุดของยอดเขา ซึ่งมีความสูงเฉลี่ยในพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เมตรจากระดับน้ำทะเล เส้นทางบางส่วนจะมีแนวหินโผล่ขึ้นมาสูงจากพื้นทางเดิน ความจริงก้อนหินเหล่านั้นเคยอยู่ในระดับเดียวเป็นแผ่นราบมาก่อน แต่ถูกสายน้ำและกระแสลมกัดกร่อนมายาวนาน จนทำให้หินบางก้อนดูคล้ายเสาหินใหญ่ บางก้อนถูกกัดเซาะจนกลายเป็นเพิงผา ตลอดทางเดินที่เราผ่านมา ผิวทางจะเป็นดินทรายสีขาวละเอียด ซึ่งเกิดขึ้นจากการผุพังของหินอัคนีที่เกิดในยุคภูเขาไฟ ตลอดเส้นทางเดินป่าสู่แหล่งกำเนิดปรากฏการณ์น้ำตก เราจะพบสังคมพืชที่เกิดขึ้นในเขตป่าดิบเขา บางส่วนเป็นกลุ่มไม้ที่เติบโตขึ้นอย่างแคระแกร็น พวกมันไม่ได้ขาดอาหารหรือขาดความชุ่มชื้นในผืนดิน พันไม้ทุกชนิดต้องการแสงแดดเพื่อสังเคราะห์อาหาร พวกมันจึงพยายามอย่างยิ่ง ที่จะตั้งเรือนต้นแทงยอดขึ้นสูงสู่อากาศที่ว่างเพื่อเจาะหาช่องแสง ให้เรือนใบได้มีโอกาสรับแสงรำไรจากป่าดงอันหนาทึบ สภาพอากาศในหุบเหวเบื้องล่าง มีความหนาวเย็นอยู่ตลอดวัน ความชุ่มชื้นในหุบกำบังนี้ทำให้กิ่งก้านและลำต้นไม้ใหญ่ ถูกปกคลุมไปด้วยมอส ไลเคนและกล้วยไม้ป่า พวกเราเดินลงจากลาดเขามาได้ราวหนึ่งชั่วโมง สิ่งแรกที่สัมผัสได้เมื่อถึงที่ราบ คือเสียงอื้ออึงของสายน้ำใหญ่ ซึ่งทางโถมลงสู่ที่ใดที่หนึ่งภายในหุบเขานี้ น้ำตกทุกแห่งจะมีความสวยติดอันดับความงามได้ พวกมันจะต้องพิสูจน์พลานุภาพที่มีอยู่ในตัวตนให้เห็น น้ำตกจะดูสวยเมื่อเราได้เสาะแสวงหาทางมาดูตัวตนในช่วงฤดูมรสุม หน้าฝนเป็นช่วงเวลาที่ป่ารกที่สุด พืชใบมีความเขียวสด และป่าทุกป่าก็เข้าถึงได้อย่างยากเย็นแสนเข็ญ การเดินป่าในช่วงหน้าฝน เราจะได้มีโอกาสพบเห็นนางฟ้าจำแลงแปลงกายเป็นเทพธิดา สาวสวยคนเดิม เธอจะสะสวยงดงามกว่าวันเวลาอื่นๆ หากใครได้มาดูการแปลงกาย ความไฉไลในช่วงฤดูฝนสักครั้ง สิ่งที่จะติดตาเราตลอดไป คือความทรงจำที่ฝังใจ ซึ่งทุกคนจะสัมผัสได้ ทั้งรูป รส กลิ่น เสียง อันมีต่อพลังมหาศาลของธรรมชาตินั้น ตาดหนองหลวงเป็นชื่อน้ำตกที่ตั้งขึ้นมาตามถิ่นเกิด บ้านหนองหลวง เดิมทีเดียวชาวบ้านถิ่นนี้เรียกเธอว่า ตาดนกมูบ นกมูบเป็นชื่อประจำถิ่นของนกหากินกลางคืนชนิดหนึ่ง เมื่อแรกค้นพบน้ำตกตาดนกมูบ เล่ากันว่า มีพรานพื้นเมืองเดินตามเสียงนกมูบที่ร้องเรียกอยู่ในดงไกล เมื่อพรานเดินมาตามเสียงนกมูบและได้มาพบน้ำตก มีเรื่องเล่าว่า บางวันชาวบ้านก็เคยได้ยินเสียงน้ำตก เรียกร้องก้องป่าเป็นเสียงนกมูบเช่นเดียวกัน ตาดนกมูบเป็นน้ำตกขนาดกลาง มีลำน้ำกว้างประมาณ สามสิบ เมตร มีชั้นน้ำตกตลอดสายนับได้ เจ็ดถึงแปด ชั้น แต่ละชั้นจะมีความสูงตั้งแต่ สิบหก เมตร จนถึง ยี่สิบแปด เมตร เมื่อไปถึงสุดปลายน้ำ ตาดนกมูบจะเปลี่ยนการไหลเป็นหนองคอง เป็นธารน้ำที่ไหลไปบรรจบกับลำน้ำเซกอง ซึ่งเป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำโขง ก่อนจะไหลออกนอกประเทศลาวทางชายแดนทิศใต้
อยู่ป่ะ
เพราะบ้าน
ไม่อยู่อ่ะ
จังว่า
ว่า แล้วลุงพอไปได้ไหมพาพาไปได้ป่ะ
ได้อยู่
ตอนนี้พอว่างว่ะ
ระหว่างเดินทางกลับมาตั้งหลักที่เมืองปากซ่อง
พอว่างว่ะ ไปตรงเนี้ย
พวกเราได้พบกับลุงจาน
มื้อนี้ เออ
พรานเก่าแก่บ้านหนองหลวงกำลังถางไร่อยู่กับภรรยาคู่ใจ
แล้วหาตุ๊กตา
ลุงจานคนนี้เป็นพรานพื้นเมือง มีความเชี่ยวชาญพื้นที่นี้กว่าใครๆทั้งหมด เราจึงได้ข้อมูลที่สำคัญเพิ่มขึ้น ภูมิประเทศเขตป่าหนองหลวงส่วนใหญ่จะมีหุบเหวซ่อนอยู่นับร้อยนับพันแห่ง ซึ่งจะเกิดขึ้นตามแนวแยกของเปลือกโลก บนพื้นที่ราบสูงโบลเวน ไปตามแนวตั้งจากเหนือจรดใต้ จึงทำให้พื้นที่ใกล้เคียงกันนี้มีน้ำตกขนาดใหญ่หรือยิ่งใหญ่กว่าตาดนกมูบเกิดขึ้นอีกหลายแห่ง เช่น น้ำตกตาดขมือ ตาดเสือ ตาดตะเก็ด ตาดลุงอิ่ว ตาดสักการะ และตาดเซกตาม ระหว่างเดินทางบนถนนหมายเลข สิบหก อี หรือเส้นทางหมายเลข ยี่สิบสาม เดิมบนแผนที่ฉบับเก่าของแขวงจำปาสัก ซึ่งเป็นถนนแห่งชาติสายตะวันออกของลาว ที่ตัดจากเมืองปากเซไปยังเมืองท่าแตงแขวงสารวัน พวกเรามีโอกาสบันทึกภาพน้ำตกริมทางอีกหลายแห่ง บางแห่งเป็นน้ำตกขนาดกลางมีชื่อเป็นที่รู้จักมานานแต่เพิ่งได้รับการพัฒนาปรับปรุงสถานที่ จนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนของชาวเมืองและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่เดินทางมาท่องเที่ยวพักผ่อนในแขวงจำปาสัก ตาดเยื้องเป็นน้ำตกขนาดกลางมีชั้นน้ำตกสูงประมาณ หกสิบ เมตร สายน้ำในช่วงฤดูฝนจะทำให้การมาเที่ยวชมน้ำตกตาดเยื้องเป็นที่ประทับใจไม่รู้ลืม ตาดเยื้องอยู่ห่างจากตาดฟานขึ้นมาทางเหนืออีกเพียงสองหลัก ปัจจุบันถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ เพราะนอกจากมีสายน้ำตกไหลอยู่ตลอดปี ตาดเยื้องยังมีความสวยงามเป็นอันดับต้นๆของแขวง มีชื่อเสียงเป็นรองมาจากน้ำตกแฝดตาดฟานซึ่งค้นพบอยู่ใกล้กันเท่านั้น เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนทีมงานส่องโลกเคยบุกเบิกเข้าไปบันทึกภาพน้ำตกตาดฟานเป็นทีมแรก ตาดฟานเป็นน้ำตกคู่แฝด ซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วงฤดูแล้ง เราอาจไม่ได้เห็นภาพของสายน้ำสองสายไหลตกมาจากหน้าผา กล่าวกันว่าสายน้ำตกฝั่งซ้ายเกิดจากน้ำในลำห้วยผักกูด ซึ่งไหลตกมาจากหน้าผามีความสูงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ส่วนสายน้ำตกฝั่งขวาเป็นสายน้ำที่ไหลจากลำห้วยในอุทยานแห่งชาติดงหัวสาว เมื่อมาถึงบริเวณหน้าผาจะทำให้เกิดเป็นน้ำตกแฝดคนละฝาที่ดูแล้วแปลกตา การค้นพบครั้งนั้นเกิดขึ้นอย่างเงียบๆไม่เป็นที่สนใจของผู้คนเท่าใด เนื่องจากเส้นทางเข้าไปถึงน้ำตกตาดฟาน ยังมีความทุรกันดารอยู่มากนั่นเอง ต่อมาได้มีการปรับปรุงเส้นทางหมายเลข ยี่สิบสาม ซึ่งเคยเป็นหลุมบ่อเป็นทางลาดยางมาตรฐาน เมื่อเส้นทางสายนี้แล้วเสร็จ กรมทางหลวงประจำแขวงจำปาสัก ได้เปลี่ยนชื่อเรียกถนนสายใหม่นี้ว่าถนนหมายเลข สิบหก อี หรือถนนหมายเลข สิบหก สายตะวันออก ความเจริญในปัจจุบันได้นำพาให้ผู้คนโดยเฉพาะชาวเมืองปากเซ หันมาท่องเที่ยวหย่อนใจกับสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ตัวเมืองกันมากขึ้น การพัฒนาปรับปรุงบริเวณโดยรอบลำน้ำ ก่อนที่สายน้ำจะไหลตกจากเพิงผา ให้เป็นสวนหย่อมที่สามารถเดินข้ามสะพานไม้ไปเที่ยวอีกฝั่งของลำธารได้นั้น นับว่าได้มีการออกแบบภูมิทัศน์สถาปัตย์ได้อย่างลงตัว ดูแล้วไม่ขัดตา หรือไปเปลี่ยนแปลงธรรมชาติที่มีอยู่เดิมจนผิดรูปผิดร่างออกไป ในช่วงฤดูฝนเช่นนี้ ตาดเยื้องจะมีมวลน้ำที่สะสมมาจากป่าเขามากกว่าปกติ ทำให้สายน้ำตกมีพลังความรุนแรง จนทำให้เกิดละอองน้ำไปทั่วทั้งหุบเหว
เขาบอกว่าขี่ม้าไปดูไงก็ต้องไปทางโน้นไม่ใช่ทางนี้
แต่เราไม่ได้ขี่วันนี้นี่
ห่างจากตาดเยื้องไปไม่ไกล
อ่า สมมติดูเป็นโปรแกรมไม่ต้อง
เมื่อเราขับรถเข้ามาที่ศูนย์เพาะพันธุ์กาแฟเมืองปากซ่อง
ช้า ม้า อันนี้ใช่คนละ
ที่นี่ จะมีจุดชมวิวระยะไกล ที่สามารถส่องกล้องมองเห็นน้ำตกที่คาดกันว่าน่าจะเป็นน้ำตกที่ใหญ่และสูงที่สุดในดินแดนลาวใต้ ภาพที่เราเดินทางไปบันทึกมาให้ชมเป็นตัวอย่าง คือภาพของน้ำตกที่เชื่อกันว่าเป็นสายน้ำที่มีความสูงกว่า หนึ่งพัน เมตร ซึ่งไหลตกมาจากหน้าผาของภูโป่ง ซึ่งอยู่ห่างจากจุดถ่ายภาพประมาณ สองกิโลเมตรครึ่ง น้ำตกยักษ์แห่งนี้ยังไม่เคยมีใครเดินทางไปสำรวจ เนื่องจากผืนป่าเบื้องล่าง ริมห้วยบังเวียน ขึ้นชื่อว่าเป็นที่ชุกชุมไปด้วยเสือโคร่งและสัตว์ดุร้ายที่เป็นอันตราย ชาวบ้านหลักสามสิบห้าจึงตั้งชื่อเรียกตามภาษาถิ่นว่าตาดอีตู้ แต่เมื่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ขยายพันธุ์กาแฟเมืองปากซ่อง สถานที่ซึ่งคณะเราได้อาศัยไปที่ตั้งกล้องถ่ายภาพได้รับคำตอบว่า ชื่ออย่างเป็นทางการในแผนที่คือตาดสะเอียน และเป็นน้ำตกยักษ์ที่สูงที่สุดบนแผ่นดินลาวเท่าที่เคยค้นพบ แต่ปัจจุบันยังไม่มีการจัดคณะเข้าไปสำรวจ รัฐบาลจึงไม่ได้ประกาศให้คนทั่วไปทราบความสำคัญเรื่องนี้ สัปดาห์หน้าติดตามชม การสำรวจแหล่งท่องเที่ยวในแขวงอัตตปือ ดินแดนซึ่งทุรกันดารห่างไกลที่สุดในแขวงลาวใต้ทั้งปวง ทริปนี้จากทีมงานส่องโลก ขอลาไปก่อนครับ